หลายคนกลัวการเป็นทหาร หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นทหารเกณฑ์นั้นจะเจอกับอะไรบ้าง สุขทุกข์หรือเศร้า ลำบากหรือสบาย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังทั้งใหม่และเก่า และที่ติดตามมาจนถึงช่อง YouTube เจ สมองกล สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่มีชื่อว่า ขึ้นกองร้อย ส่วนใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปก่อนหน้า ในการฝึกในช่วง 10 สัปดาห์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องบรรยายใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ส่วนคนที่เคยฟังแล้วก็ไปกันต่อเลย แต่ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ผมขอเพียงคนละ1ไลค์แล้วไปกันเลย กล่าวย้อนความเดิมกลับไปสักนิดนะครับ หลังจากที่เราฝึก 10 สัปดาห์เสร็จ จะมีการแยกย้ายตามกองร้อยต่างๆที่ชื่อของเราสังกัดอยู่ เพื่อจับจองเตียงนอนและล็อกเกอร์ ก่อนจะมีการรับใบลากลับบ้านเป็นครั้งแรก แต่ก่อนจะถึงวันนั้นราว 1-2 วัน วงเล็บนะครับ อันนี้สำหรับผลัดหนึ่งนะ เราจะต้องมีการนอนที่กองร้อยเสียก่อน เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับรุ่นพี่ แต่ละกองร้อยรุ่นพี่จะไม่เหมือนกันซะด้วย ขึ้นกองร้อยวันแรกรู้ไว้เลยว่าตลอดทั้งช่วงกลางวัน จะมีการทำงานตามภารกิจของกองร้อย ทั้งตัดหญ้างานช่างทำความสะอาด ตลอดทั้งวันจะมีการจับตามองของรุ่นพี่ เพื่อสังเกตพฤติกรรม ให้พวกคุณพยายามทำงานอย่างเต็มที่ พยายามอย่าให้รุ่นพี่ทำ เมื่อเห็นรุ่นพี่หยิบจับอะไร ให้คุณพยายามเข้าช่วยเหลือ และทำแทนในทันที อย่ากังวลจะเป็นแบบนี้แค่ช่วงแรกๆเท่านั้น การแสดงความเคารพรุ่นพี่ในทุกๆเช้านั้นสำคัญมาก จำไว้เลย หากมีการเรียกใช้คุณจะต้องพุ่งตัวอย่างรวดเร็ว รุ่นพี่จะคอยบันทึกพฤติกรรม โดยเฉพาะข้อเสีย เขาจะพยายามหาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงกลางวัน พอตกกลางคืนจะมีการรวมเพื่อเช็ครายชื่อบริเวณหน้าบก.ร้อย หลังจากนั้นจะมีการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน และการปฏิญาณตน แล้วพวกเขาจะปล่อยให้พวกคุณเข้านอน อ๋อ ลืมบอก ช่วงที่มีการรวมหน้าบก.ร้อย เขาจะบอกกฎรหัสผ่าน และแบ่งเวรประจำโรงนอน กฎก็คือหลังจากปิดไฟจะไม่อนุญาตให้ลงไปเข้าห้องน้ำจนกว่าจะถึงเวลา 4 ทุ่มครึ่งหรือ 1 ชั่วโมงหลังจากเข้านอน ส่วนรหัสผ่านคือรหัสสำหรับการพิสูจน์ฝ่าย เอาไว้ถามตอบเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นฝ่ายเดียวกันหรือเปล่านั่นแหละ หากคุณสามารถพูด password ได้ถูกต้องก็ปลดล็อกไปต่อได้ แต่ถ้าหากคุณตอบผิดพลาดเพียงครั้งเดียวแล้วก็ ทหารเวรจะเข้าใจว่าคุณเป็นผู้บุกรุก หรือข้าศึกในทันที หลังจากนั้นก็บันเทิงสิครับ รับประทานกัน ส่วนใหญ่นั้นจะโดนถามหลังจากลงไปเข้าห้องน้ำแล้วขึ้นมาโรงนอน หรือสิบเวรและนายทหารเวรเพื่อเป็นการรับน้องใหม่แบบเบาๆ เวรประจำโรงนอน เวรยามลักษณะนี้จะแบ่งออกเป็น 4-5 ผลัด ผลัดละ 2 ชั่วโมง ประจำผลัดละ 1 นาย ช่วงแรกของทหารที่ขึ้นกองร้อยใหม่ๆ ก็จะโดนรับน้องอยู่บ่อยๆ โดยมีนายทหารเวรขับมอไซค์หรือเดินผ่านอยู่ตลอดทั้งคืน และถ้าหากเราเป็นผู้ที่โชคดีได้เจอในค่ำคืนนั้น ในระยะสายตาที่มองเห็นให้คุณรีบลุกขึ้นทำความเคารพพร้อมรายงานเวรให้ดังที่สุดเท่าที่คอของคุณจะตะเบงออกมาได้ ส่วนคนที่ไม่ได้เข้าเวรฟังทางนี้ หลังจากมีการปล่อยให้เข้านอนและปิดไฟไปประมาณ 20 นาที คุณจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่สัมผัสขาคุณ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า เฮ้ย รวมหลังกองร้อย เร็วๆ พวกรุ่นพี่จะพาคุณไปรวมตัวกันที่หลังกองร้อย พวกคุณจะต้องพุ่งตัวลุกจากเตียงและเคลื่อนที่ไปยังจุดรวมพลให้รวดเร็ว แต่ต้องเงียบเชียบที่สุด หลังจากนั้นเขาจะให้พวกคุณจัดแถวรอฟังคำปราศัยจากรุ่นพี่ โดยรุ่นพี่แต่ละคนจะถือแฟ้มคดีของพวกคุณที่บันทึกมาตลอดทั้งวัน เอาเรื่องที่ผมเจอมาเลยละกัน รุ่นพี่คนแรกจะออกมาพร้อมกับคดีหนึ่งข้อ เราโดนสั่งให้ดันพื้นท่าเตรียม แบบยันพื้นด้วยสันหมัด หรือเรียกอีกอย่างว่าดันพื้นสันหมัด หรือหมัดเหล็กนั่นแหละ บนพื้นคอนกรีตหยาบอยู่แบบนั้นพร้อมกับฟังการอบรมและข้อหาที่เกิดขึ้น โดยที่พวกคุณก็คิดในใจกันแน่ๆว่า กูไปทำตอนไหนวะ โดยส่วนใหญ่จะโดนเรื่องวินัย การไม่แสดงความเคารพรุ่นพี่ และความเชื่องช้า เวลาเรียก การเกี่ยงกันทำงานอย่านิ่งกัน ถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกคุณจะปฏิบัติดีสักแค่ไหน มันก็จะมีการซ่อมวินัยในทุกค่ำคืน แต่พวกคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ เชื่อผม และผมได้นำคำกล่าวของรุ่นพี่ท่านหนึ่งในขณะซ่อมวินัย เอามาฝากให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะ <coughs> น้องใหม่รู้ไหมทำไมน้องๆถึงต้องมารวมกันอยู่ที่นี่เวลานี้เพราะมีบางคนในที่นี่วินัยเสื่อมไม่เคารพรุ่นพี่เรียกก็ช้าเกี่ยงกันทำงานตีกิน แล้วรุ่นพี่แม่งก็ไล่ยาวไปจบด้วย ผมหวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกตามด้วยคำสั่งตรง จัดแถวตามระเบียบพัก
ไอ้สัส
แล้วก็เชิญรุ่นพี่คนถัดไป มาอ่านแฟ้มคดีต่อๆไปแต่ท่าทางในการรับฟังการปราศัยของพวกคุณนั้น จะแตกต่างกันออกไปตามแต่พี่ๆจะ create มันออกมาเหตุการณ์จะดำเนินไปเรื่อยๆจนกว่าคดีของวันนั้นจะหมดลง แล้วรุ่นพี่จะปล่อยให้พวกคุณไปล้างเนื้อล้างตัวเข้านอนผ่านการเฝ้ามองจากรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งที่พวกคุณเรียกเขาว่าครู หากคุณสังเกตพวกเขาคุณจะมองเห็นแววตาที่บรรดาครูที่มองมาอย่างเป็นห่วง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะพวกเขาเหล่านั้นต่างมีความผูกพันและเห็นความลำบากของพวกคุณมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่อยู่ที่หน่วยฝึกแต่พวกเขาก็ไม่อาจต้านทานสิ่งที่เรียกว่าธรรมเนียมปฏิบัติเพราะพวกเขาเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาลำบากไม่ต่างจากพวกคุณความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมเองนะครับผมรู้สึกเข้าใจในบทบาทของผู้ช่วยครูทุกคนนะแต่ก็ใช่ว่าครูทุกคน จะคิดเหมือนกันเพราะก็จะมีครูบางคนที่ก็ไม่ได้ใยดีไม่ได้สนใจความลำบากอะไรของเราทั้งนั้นช่างมันตัดไป เช้าวันรุ่งขึ้นเวลา ตี 5พวกคุณจะโดนปลุกจากเสียงนกหวีดในทุกๆเช้าจะมีการพีทีกายบริหารวิ่งออกกำลังกายทำความสะอาดรอบกองร้อย โดยแบ่งเขตรับผิดชอบร่วมกับรุ่นพี่หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยจะมีการเดินตรวจโดย10 เวรและพวกคุณจะต้องทำความสะอาดให้สะอาดเรียบร้อยจริงๆหากตรวจพบว่าไม่สะอาดเพียงพอ มีเศษกระดาษหรือแม้แต่ก้นบุหรี่เพียงชิ้นเดียวเหนื่อยแน่นอน หากสะอาดเรียบร้อยก็จะมีการอนุญาตให้อาบน้ำแต่งตัวรวมแถวเดินไปสุทธกรรมรับประทานอาหารกัน หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยจะมีการเรียกรวมพลบริเวณหน้ากองร้อยเพื่อเคารพธงชาติและรวมหน้าบก.ร้อยเพื่อรับใบลากลับบ้านเป็นครั้งแรก ในครั้งแรกนี้ทางกองพันจะมีรถให้ฟรีเพื่อไปส่งยังศาลากลางจังหวัดต่างๆตามภูมิลำเนาจะมีการเรียกรวมพลหน้าบก.พันเพื่อแยกภูมิลำเนาขึ้นรถหรือใครสะดวกจะเดินทางกลับเอง ก็ย่อมได้ เตือนกันหน่อยนึงนะครับสำหรับใครที่กลับไปแล้วคิดจะสร้างคดีไปสร้างความเดือดร้อนจนเกิดคดีความต่างๆแล้วคิดว่าหนีกลับมาจะรอดพ้นนั่นเป็นความเชื่อผิดๆที่รุ่นพี่รุ่นก่อนๆได้เคยบอกกับเรามาผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่า หากคดีนั้นเป็นคดีร้ายแรง และเกิดการดำเนินคดีขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งเรื่องมายังกองพันต้นสังกัดของคุณและต้นสังกัดของคุณจะส่งตัวคุณให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองขึ้นศาลพลเรือนติดคุกพลเรือนแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นผมรับรองได้เลยว่าคุณจะต้องโดนทำลงวินัยก่อนอย่างหนักเพราะการทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ถือเป็นการผิดวินัยอย่างร้ายแรงและการนำความเสื่อมเสียมาสู่กองทัพฉะนั้นอย่าหาทำ หลังจากการลากลับบ้าน 10-15 วันไปเจอลูกเมียและระบายออสอย่างสุขสมตอนกลับจะเป็นวันเดียวกันพวกคุณจะต้องขึ้นไปรายงานตัวต่อ10เวรตามกองร้อยต้นสังกัดของตนเอง เพราะจะมีการเช็คยอดว่ากลับมาครบกันหรือไม่คนที่จะถือโอกาสนี้หนีไป และไม่กลับเข้ามาคุณจะมีคดีติดตัวนานกว่า20ปีจริงเปล่าไม่รู้ฟังเข้ามาผมก็ไม่เคยหนี และที่สำคัญที่สุดเพื่อนที่เขากลับมาก่อนหน้าคุณแล้วจะซวยเพราะคุณจะมีการรับประทานอย่างหนักฐานไม่สามารถติดตามเพื่อนกลับมาพร้อมกันได้หรือเพียงแค่คุณกลับช้ากว่ากำหนดเพื่อนที่เขามาตรงตามเวลาก็ซวยแล้วนะ คำแนะนำนะครับหากมีความจำเป็นต้องกลับช้ากว่ากำหนดทางกองร้อยจะมีเบอร์โทรจากกองร้อยเอาไว้ในวันที่เดินทางกลับให้รีบติดต่อต้นสังกัดก่อนวันครบกำหนดแจ้งเหตุที่ไม่สามารถเดินทางกลับตามกำหนดได้เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้รายงานตามลำดับชั้นไปและเพื่อให้คำปรึกษาหรือเข้าช่วยเหลือหากจำเป็นต้องทำแต่ต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะไม่ใช่ว่าค่าของยังไม่อิ่มยังไม่อยากกลับนี่โดนนะบอกเลยก่อน หลังจากที่กลับมาจนครบแล้วเหมือนเดิมครับความบันเทิงยังไม่หมดไปก่อนจะกลับวินัยมีแค่ไหน หลังจากกลับให้นำกลับมาด้วยอย่าเลินเล่อเผลอตัววินัยหย่อนยาน ทำความเคารพการตอบสนองต้องเด้งดึงดังเพื่อให้รุ่นพี่เอ็นดูเพราะจะยังมีการจับตามองพฤติกรรมสะสมคดีเพื่อเคลียร์ในตอนเย็น เหมือนเดิม และรุ่นพี่จะเริ่มมีการคุยกันเรื่องรับน้องใหม่ของทางกองร้อยแต่ละกองร้อยธรรมเนียมการรับน้องใหม่นี้ก็จะคล้ายๆการปรับปรุงวินัยในวันรับน้องใหม่นะครับก่อนจะถึงจุดที่บันเทิงที่สุดจะมีการสั่งหมูกระทะเครื่องดื่มมาเลี้ยงดูอย่างอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวจงอย่าเผลอไผลไปกับรสชาติที่แสนอร่อยให้พวกคุณรู้ตัวตลอดเวลาจงรักษาวินัยตลอดและอย่าหลงเชื่อคำว่า เฮ้ยสบายสบายไม่ต้องพิธีอะไรมากวันนี้พี่ปล่อย
ไอ้สัส
อย่าเชื่อ หลังจากกินเสร็จจงอยู่เก็บกวาดให้เรียบร้อยและมองหาอย่าเผลอให้รุ่นพี่เก็บของช่วยเด็ดขาดเชื่อผมสิเพราะค่ำคืนแห่งการรับน้องนี้นอกจากกิจกรรมนั้นคือการแดกจะมีการควบรวมด้วยคดีต่างๆที่มีมาตลอดทั้งวันบอกไว้ก่อนแทบไม่ได้นอนเลยคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากปฏิบัติกิจส่วนตัวและรปจ.กันเสร็จเรียบร้อย จะมีการเรียกรวมพลหน้าบก.ร้อยเพื่อรับทราบตำแหน่งทหารใหม่ทุกนายจะต้องมีตำแหน่งเป็นของตัวเองเช่นพลปืนเล็กพลสุตกรรมพลบริการผู้ช่วยช่างยานยนต์ล้องานบก.ร้อย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำงานตามตำแหน่งหรอกแล้วแต่เขาจะเรียกเอาอะคือต้องมีประดับไว้ก่อน ว่างั้นเพราะส่วนใหญ่เวลาจะจำหน่ายทหารไปไหนก็จะมีการถามความสมัครใจเสียก่อนว่าใครอยากจะไปตรงนั้นตรงนี้ แต่ถ้าหากหาไม่ได้จริงๆจะมีการจับฉลากเกิดขึ้นหลังจากที่มีการจำหน่ายทหารไปประจำยังที่ต่างๆที่กองร้อยได้รับผิดชอบอยู่ ส่วนต่างๆที่กองร้อยผมได้รับผิดชอบอยู่ก็จะมีสุตกรรมโรงรถ BTR บก.พันบ้านพักผบ.พันโรงน้ำบ้านนายนอกหน่วยจะส่งไปประจำประมาณที่ละ 2-4 นายประมาณนั้นครับส่วนทหารที่เหลือจะประจำอยู่ที่กองร้อยร่วมกับรุ่นพี่และผู้บังคับบัญชาการอยู่กองร้อยชีวิตทหารที่นี่จะค่อนข้างตื่นเต้นและไม่จำเจเหมือนกับที่อื่นเพราะนอกจากจะดูแลพื้นที่รับผิดชอบยังมีภารกิจที่จำเป็นต้องจำหน่ายกำลังพลออกนอกหน่วยไม่ว่าจะเป็นลอกคลองตั้งเต็นท์จัดงานพิธีต่างๆจนกระทั่งผูกผ้าระบายลืมบอกครับ ผมประจำอยู่กองร้อยกองบังคับการหรือที่เรียกอีกอย่างว่าร้อยบก.นั่นแหละ งานโคตรหนักแต่ไม่เท่เหมือนร้อยอื่นเขาเลย
ไอ้สัส
ภารกิจในยามสงบส่วนใหญ่ของกองร้อยเรานั้นหลักๆไม่ใช่การรบครับแต่งานของเราจะเยอะและค่อนข้างหนักกว่าชาวบ้านเขาเมื่อมีการซ้อมรบภาคกองร้อยหรือภาคกองพัน ภารกิจของเราคือบุกเบิกพื้นที่ตั้งฐานบัญชาการและอำพรางให้ร้อยรบเขาได้ฝึกเข้าตีและยุทธวิธีต่างๆ พอเขาเข้าตียึดพื้นที่สำเร็จจะมีการย้ายฐานไปเรื่อยๆเราก็ต้องรื้อที่เดิมมาทำฐานใหม่ ไปเรื่อยๆเหมือนกันตีกระสอบทรายที่ข้างในไม่ใช่ทรายสร้างแล้วรื้อสร้างแล้วรื้อจนกว่าจะจบฤดูการฝึกกองร้อยอื่นเหนื่อยแต่เท่กองร้อยเรา สภาพ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เวลาร้อยรบเขากำลังพลไม่เพียงพอ เขาก็จะมาขอกำลังไปช่วยจึงได้เท่กับเขาบ้างเป็นบางคนนะ ส่วนผมเองหลังจากมีการจำหน่ายตำแหน่งให้ทหาร ผมก็ขอไปบ้านนายนอกหน่วยในช่วงใหม่ๆนี้รุ่นน้องเล็กอย่างเราต้องรักษาวินัยอย่างเข้มข้นแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นการซ่อมวินัยแบบรับผิดชอบร่วมกันมากสักเท่าไหร่นักยินดีด้วยนั่นแสดงว่าพวกคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของการเป็นทหารเกณฑ์มาแล้ว การแรกจากรุ่นพี่จะยังคงมีอยู่แต่จะเริ่มเน้นเป็นรายบุคคลมากขึ้น รุ่นพี่จะให้ความเอ็นดูและความเป็นกันเองกับเรามากขึ้นและช่วงนี้ครูของพวกคุณจะเริ่มปกป้องคุณจากการทำโทษที่ไร้เหตุผลไร้สาระของรุ่นพี่ได้มากขึ้น ในช่วงนี้บางหน่วยจะมีการจัดการแข่งขันนู่นนี่นั่น เช่นทหารกองเกียรติยศหรือการจัดงานพิธีต่างๆเช่นการต้อนรับผบ.ลำดับชั้นต่างๆที่เข้ามาสับเปลี่ยนส่งมอบหน้าที่กันและชีวิตของพวกเราก็ยังจะดำเนินอยู่แบบนี้จนกว่าจะมีรุ่นน้องเข้ามาใหม่ เราจะเริ่มสบายขึ้นมีเวลามากขึ้นเพราะน้องเล็กจะเริ่มเข้ามาเหนื่อยแทนพวกเรา เรื่องราวทั้งหมดนี้มีทั้งแบบที่เจอมาเองและถามเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเพื่อให้ผู้ฟังได้รับข้อมูลได้หลากหลายมิติมากขึ้นสำหรับทหารเกณฑ์ตอนขึ้นกองร้อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ตอนหน้าจะเป็นตอนที่มีชื่อว่า ทหารบ้านนาย สำหรับใครที่อยากรู้หรือสงสัยกับชีวิตไอ้เณรหรือทหารบ้านนาย ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วย สำหรับน้องๆที่จะเข้าไปเป็นทหารนะครับอย่าท้ออย่าไปกลัวครับ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจไหนๆก็ได้เข้าไปแล้ว ใจต้องมาก่อนนะครับ คนอื่นเขาผ่านมาได้เราก็ทำได้เช่นกัน และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคุณจะทำได้ สำหรับลูกผู้ชายเรื่องแค่นี้ไม่ตายครับ สวัสดีครับ